คุณเนตรครับ รบกวนติดไวเลสด้วยครับ
อืม
ขออนุญาตนะครับ
เออ ตรงนี้ด้วยนะ
กล้องบนด้วยเหรอครับ
เออ โอ้ยมานี่
เนทคะคุณเนทคะแต่งหน้าหน่อยค่ะแต่งหน้าค่ะแต่งหน้า จะเข้าซีนแล้วนะคะจะเข้าซีนค่ะ
อ่า ไว้น่ะ
ไอ้วาง ครับ
ติดเสร็จแล้วจะมัวทำอะไรอยู่เนี่ยนักแสดงเขาได้ feel อยู่จะถ่ายได้อย่างเนี้ย
ครับขอโทษครับ
เร็ว ฉากต่อไป
จะไปคุยคว้า จะไปให้ถึงปลายทาง จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
โดดเด่น
โอเค
แต่อยากไว้คว้าเอามา ชื่นชมตัวเธอ สักวันต้องเป็นของเรา สักวันต้องมีวันนั้น ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ เราก็อยาก เดี๋ยวมันต้องเรียบร้อยเรียบร้อย เล่นเลยไปสิ บอกกับใจวันสักวัน จะต้องเป็นวันของฉัน
คอมเมนต์